สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง วอมแบท เรียกทรัพย์ของเราครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวบ่งชี้โมเมนตัมที่ทรงพลังครับอย่าง Impulse MACD ครับหรือ MACD และกลยุทธ์ที่ช่วยให้คุณเทรดได้อย่างแม่นยำขึ้นถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ช่องวอมแบทของเรานะครับมีกลุ่มสอนเทรดฟรีครับสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะฮะพร้อมในกลุ่มเนี่ยมีการวิเคราะห์กราฟให้รายวันนะฮะแล้วก็มีสัญญาณหรือใบหวยนะฮะให้ทุกๆวันนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถแอดเข้ามาในกลุ่มได้ทันทีจาก QR Code ด้านหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ
ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูนะฮะความแตกต่างระหว่าง MACD แบบเก่าแล้วก็ Impulse MACD นะฮะ Impulse MACD นะฮะเป็นตัวบ่งชี้นะฮะที่สามารถตรวจจับแนวโน้มของตลาดได้นะครับต่างจากแบบเดิมเนี่ยตรงที่มันเนี่ยสามารถกรองสัญญาณที่ผิดพลาดหรือสัญญาณหลอกเนี่ยได้ดีกว่าตัวเดิมๆนะฮะโดยเฉพาะนะครับเมื่อใช้ในตลาด sideway นะจะสังเกตนะฮะเห็นช่วงนี้ครับผม ช่วงนี้ฮะที่ตลาดเป็น sideway นะถ้าเป็น MACD แบบเดิมนะครับเห็นไหมฮะจะมีการตัดนะฮะและส่งสัญญาณนะครับในการเข้าออเดอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เป็น false signal เยอะนะครับหรือสัญญาณหลอกเยอะมากนะครับแต่ในขณะที่ตัว Impulse นะฮะ MACD เนี่ย ถ้าเป็นในช่วงตลาด sideway นะฮะเขาจะกรองสัญญาณครับแล้วกลายเป็นนะฮะเส้นตรงๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับทำให้นะฮะไม่มีสัญญาณที่ผิดพลาดเนี่ยมากวนใจครับผม มาครับเรามาดูส่วนประกอบของ Impulse MACD กันครับขั้นแรกครับผมอยากให้เพื่อนๆนะฮะเข้ามาที่ Trading View ครับเข้าไปที่ Indicator ครับและ search คำว่านะครับ Impulse MACD ครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปตั้งค่าแก้ไขสักนิดนึงครับ เปลี่ยนสีนะฮะให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนะฮะ Impulse Histo เนี่ยเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวก็ได้นะฮะผมใช้เป็นสีเขียวครับปุ๊บนะฮะแล้วก็ปรับตรงนี้ครับ ตรงสี ที่ศูนย์นะฮะให้ปรับกลายเป็นเส้นครับผม ส่วนนะฮะตรง Impulse Histo นะครับ เราจะปรับให้กลายเป็น คอลัมน์นะครับโอเค ทีนี้เราจะมาดูนะฮะว่า indicator นี้นะฮะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะฮะหลักๆนะครับได้แก่นะฮะเส้น Impulse MACD นะฮะสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเป็นตัวแสดงนะฮะทิศทางโมเมนตัมนะครับส่วนเส้นที่2นะฮะคือเส้น Signal นะครับหรือเส้นสัญญาณนะฮะออกเป็นตรงนี้ผมตั้งเป็นสีออกแดงๆเลือดหมูนะครับก็ทำหน้าที่นะฮะใช้เปรียบเทียบกับเส้น Impulse MACD ครับเพื่อหาสัญญาณในการเข้าเทรดนะฮะตัวต่อมาครับตัวเป็นแท่งด้านล่างตรงนี้นะฮะเรียกว่า histogram ครับแสดงถึงพลังของโมเมนตัมนะครับ พลังของโมเมนตัมนะครับถ้าแท่งนี้นะฮะยาวขึ้นนะนั่นหมายถึง โมเมนตัมเนี่ยกำลังแรงนะครับถ้าแท่งนะฮะมีขนาดเล็กลงแสดงว่าโมเมนตัมเนี่ยมีกำลังลดลงด้วยนะครับ วิธีนะฮะ ดูแนวโน้มนะครับง่ายๆนะฮะคือการมองหาการ cross over หรือการตัดกันระหว่างเส้นสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มนะครับถ้านะฮะ มีการนะฮะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัดเส้นสีส้มลงในลักษณะนี้นะฮะนั่นหมายความว่านะครับโมเมนตัมเนี่ยเป็นขาลงนะฮะ กำลังจะกลับตัวจากขาขึ้นเนี่ยเป็นขาลง ในทางกลับกันครับถ้านะฮะ มีการนะฮะตัดกัน มีการตัดกันของเส้นสีน้ำเงินนะฮะตัดขึ้น กับเส้นสีส้มหรือสีเลือดหมูนะตอนนี้นะนั่นหมายความว่า มีการกลับตัวของราคานะฮะจากขาลงกลายเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนนะฮะ ถ้าเส้นเนี่ยค่อนข้างเป็นเส้นตรงในลักษณะนี้นะฮะ นั่นหมายความว่าตลาดเนี่ยไม่มีแนวโน้มชัดเจนนะฮะหรืออยู่ในช่วงตลาดไซด์เวย์นั่นเองครับผม ต่อมาครับเรานะฮะจะทำการนะฮะเพิ่มความแม่นยำให้กับ setup นี้นะฮะ โดยการนะครับเพิ่มระดับ Overbought แล้วก็ Oversold ครับ วิธีทำครับ ทำดังนี้ครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ในชาร์ตนะฮะใน Trading View เรียบร้อยนะฮะ เราจะทำการนะฮะย่อครับผม ย่อกราฟของเรานะครับลงนะฮะเพื่อเห็นภาพรวมนะฮะ ที่มันใหญ่ขึ้นครับผมเราจะทำการกด alternate นะฮะ alternate H นะฮะเพื่อ กำหนดเส้น overbought แล้วก็ oversold นะฮะ แนว overbought นะครับ ลักษณะการหาแนว overbought oversold เนี่ย คล้ายๆกับการหาแนวรับแนวต้านเลยครับ เราจะสังเกตนะครับว่าจะมีช่วงนะฮะที่มีการ cross นะฮะ ที่มีการ cross over หรือเส้นตัดกันเนี่ย ที่บ่อยๆนะฮะตรงนี้นะครับ จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะฮะที่เกิดการ cross กันบ่อยๆนะฮะเราก็จะวางเส้น overbought ไว้ที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เส้น oversold นะครับก็ทำเหมือนกันครับ เราก็จะวางนะครับ เส้น oversold เนี่ยไว้ที่จุดที่มีการ cross over หรือตัดกันบ่อยๆ เช่นกันครับ เหตุผลที่ต้องวางเส้น overbought oversold เองเนี่ยนะเหตุผลก็เพราะว่า ในการเทรดของเราเนี่ยเราเทรดในคู่เงินที่แตกต่างกันนะฮะ time frame ก็ต่างกันนะครับ ทีนี้ เมื่อเราวางนะฮะเส้น overbought แล้วก็ oversold แล้วเนี่ยเราก็จะนะฮะทำการเทรดโดยใช้ setup ดังต่อไปนี้ครับผม จากเมื่อกี้นะครับที่เราเนี่ยทำการนะฮะวางนะฮะแนวเส้น Overbought แล้วก็ Oversold แล้วนะครับ เราก็จะมาดู setup ของเราครับ ขั้นแรกครับ เราจะรอครับทำการรอนะฮะให้เกิดการ cross over หรือการตัดกันเนี่ยนอกแนว overbought หรือ oversold นะฮะ จะสังเกตกราฟตอนนี้ครับ ราคาเนี่ยร่วงลงมานะครับ แล้วก็ เส้นนะฮะทั้ง 2 เส้นใน MACD ของเราเนี่ยนะฮะ ทะลุผ่านแนว oversold เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการรอครับ รอให้เส้นเนี่ยเกิดการตัดกันนะฮะนอกโซน overbought หรือ oversold นะตอนนี้ครับเกิดการตัดกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะชัดเจนนะครับ เราก็จะทำการนะครับ เปิดออเดอร์ครับผม เราจะทำการเปิดออเดอร์ buy นะครับ ทำการเปิดออเดอร์ buy นะฮะเราจะตั้ง stop loss นะครับไว้ที่นะฮะ swing low ล่าสุดนะครับ swing low ล่าสุด ตั้ง take profit เนี่ยไว้ที่ นะฮะ RR 1ต่อ 1.5 ครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปล่อยให้กราฟของเราเนี่ย run ไปครับ run ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าการเทรดในครั้งนี้ เราชนะไปนะครับด้วย RR 1ต่อ 1.5 ในขา buy ครับผม ทีนี้ นะฮะเรามาดูกันในขา sell นะครับ หรือในแนวโน้มที่เป็นขาลงกันครับ ในแนวโน้มขาลงนะครับ จะทำนะฮะทุกอย่างตรงกันข้ามกับขา buy ครับผม ดูที่กราฟนะครับ ตอนนี้ราคานะฮะมีการพุ่งสูงขึ้นไปนะฮะแล้วก็เส้น MACD ของเราเนี่ยทั้ง 2 เส้นนะครับ ออกนอกโซน overbought ไปแล้วนะฮะออกนอกโซน overbought ไปแล้วนะฮะ เราก็จะรอครับรอให้เส้น 2 เส้นนี้เกิดการตัดกันเกิดขึ้นครับโอเคครับมีการตัดกันเกิดขึ้นนะฮะที่จุดนี้นะเราจะทำการเปิดออเดอร์ sell ในทันทีนะฮะ และตั้งนะฮะ stop loss ไว้ที่ swing high ล่าสุดนะครับแล้วก็ตั้ง take profit ไว้ที่ RR 1ต่อ 1.5 นะฮะหรือ 1 ต่อ 2 ก็ได้นะฮะ แต่ใน setup นี้ผมใช้ 1 ต่อ 1.5 นะครับ เราก็จะปล่อยนะฮะให้กราฟเนี่ย run ไปครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า ตอนนี้นะฮะกราฟเนี่ยได้ทำการ take profit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะที่สามารถใช้ indicator ตัวนี้เนี่ยในการเทรดได้ นั่นคือการเทรดแบบ breakout ครับ ใช้งานดังนี้ครับ ง่ายมากครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ ในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการ sideway นะฮะ indicator ตัวนี้นะฮะทั้ง 2 เส้นเนี่ย จะเป็นเส้นในแนวราบเช่นนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วกราฟก็นี่ฮะทำการ sideway อยู่นะฮะ เราจะทำการเทรด breakout ด้วย กลยุทธ์นี้ครับ เพื่อนๆสังเกตที่ histogram นะครับ ตอนนี้เป็นเส้นแบนเรียบนะครับ แต่นะฮะเมื่อไหร่นะฮะ ที่ มีการนะครับโผล่ขึ้นมานะฮะของ histogram นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นแนวโมเมนตัมในขา buy นะฮะ เรานะฮะก็จะทำการเปิด order buy ในทันทีครับ นั่นเป็นสัญญาณว่านะฮะ ตลาดเนี่ยมีแนวโน้มจะ break out นะฮะเพราะว่ามี histogram โผล่ขึ้นมาในฝั่งของ ขา buy นะครับ เราก็จะตั้ง stop loss ไว้ค่อนข้างสั้นนะฮะ ไว้ที่แท่งเทียนนะฮะหรือ swing low ล่าสุดนะฮะแท่งเทียน low ล่าสุดก็ได้นะครับ และตั้ง take profit เนี่ย RR เนี่ยสามารถค่อนข้างตั้งได้สูงเลยนะฮะเพราะว่า เวลาเกิดการ break out เนี่ยนะฮะ กราฟหรือแท่งเทียนของเราเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งไปไกลนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง RR นะครับไว้ที่ 1 ต่อ 3 เลยนะฮะโดยประมาณฮะ1ต่อ 3 นะครับ ปุ๊บ เราก็จะปล่อยให้กราฟ run ไปนะฮะจะสังเกตนะครับว่ากราฟเนี่ยมีการ break out นะฮะออกจากแนวนี้นะฮะแนวเส้นตรงนี้นะครับ ออกอย่างรุนแรงนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรด้วย RR ที่มีค่ามากได้นะฮะตรงนี้ก็ได้กำไรไปนะฮะด้วย RR 1 ต่อ 3 ครับผม
ทีนี้นะครับเรามาดูนะฮะการ backtest นะฮะผมเนี่ยได้ทำการ backtest ในโปรแกรม Trading View ครับเป็นระยะเวลาย้อนหลังนะฮะ3 เดือนนะฮะผลก็ปรากฏว่านะครับ setup เนี้ยใช้ร่วมกับการเทรด breakout นะฮะ ก็จะทำเนี่ย win rate ไปได้ถึงนะฮะ 71.43% เลยทีเดียวครับ
สรุปนะครับ Impulse MACD เนี่ยนะฮะจะเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยนะฮะจับแนวโน้มได้แม่นยำขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับกลยุทธ์ Overbought แล้วก็ Oversold นะครับ เพื่อลดสัญญาณหลอกนะฮะใช้การ Breakout นะครับกลยุทธ์ Breakout เนี่ยสำหรับการเคลื่อนไหวที่รุนแรงนะวาง Stop Loss แล้วก็ Take Profit เนี่ยตามหลักการบริหารความเสี่ยงทั่วไปนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ